ด้วยความประจวบเหมาะว่าเออเราอยากเล่าเรื่องธรรมชาติ ขณะเดียวกันท่านวอท่านก็จะได้เล่าเรื่องธรรมะของท่านด้วยนะครับให้มาแมทกัน ผลงานได้ชื่อว่านิพพานเมืองแก้วครับ ไอ้เรื่องธรรมะคงคงจะให้ท่านพระอาจารย์ท่านได้เทศนาเล่าเรื่องเป็นมาเป็นไปอีกครั้งหรือต่อๆไป ส่วนผมเองก็คืออยากเล่าเรื่องธรรมชาติเพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติ ให้ตระหนักรู้ว่าเอ้สิ่งที่มันมันเกิดขึ้นมาก่อนเรามันยิ่งใหญ่ ขณะเดียวกันธรรมชาตินี่ ถ้าเราตระหนักการใช้ทรัพยากรนะครับ ผมอยาก เป็นหมุดหมายเล็กๆฝากในจิตสำนึกของของคนที่มาดูงานนะมาชมงาน เพื่อที่จะได้ว่าเออธรรมชาติเรามันยิ่งใหญ่นะ เพราะฉะนั้น เอามาแมทกับงานศิลปะ เพื่อจะให้เพิ่มคุณค่าให้ตระหนักรู้ว่า ธรรมชาติเราอะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับประมาณนั้นนะครับ รูปแบบก็คือเป็นลักษณะของงานจะเรียกว่าสื่อผสมก็ได้นะครับเพราะว่ามีหลายวัสดุมีทั้งเหล็กมีทั้งไม้มีทั้งคอนกรีตนะครับ แล้วก็ตัวเนื้องานเองบางชิ้นเราก็ใช้แกะสลัก เขาจะมีองค์ประกอบหลังจากนี้จะมีเป็นพวกดอกไม้ จะเป็นพวกลักษณะของดอกบัวซึ่งสื่อถึง อริยสัจสี่ที่พระอาจารย์จะได้เล่าต่อไปในอนาคตนะครับ แน่นอนที่สุดครับหากมีโอกาสมาเชียงรายไม่ว่าท่านใดนะครับถ้ามีโอกาสมาเชียงราย อยากฝากเลยครับผลงานทั่วเชียงรายเลย ประติมากรรมขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเชียงรายรวมถึงไร่เชิญตะวันด้วยมีหลายชิ้นมากนะครับอยากให้ทุกท่านคอยติดตามนะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจอย่างสูงของศิลปินเชียงรายและศิลปินท่านอื่นๆด้วยครับ ก็อยากจะฝากครับเชิญด้วยความตั้งใจจริงใจของคนทำงานนะครับหลายๆไซต์ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ ปรากฏ ความคิดสร้างสรรค์แต่ละที่แต่ละ สถานที่มันมันต่างกันครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจน่าค้นหามากอยากฝากเลยครับมาที่เชียงรายนะครับ ชื่อชิ้นงานชื่อว่านิพพานเมืองแก้วนะครับ เป็นเล่าถึงธรรมชาติกับธรรมะที่มาเล่าเรื่องให้สอดคล้องกันนะครับผม
วันนี้
ตอนนี้ผมตั้งใจ
ช่วงงาน
ว่าที่เห็นน่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจะเสร็จก่อนวันเปิดแน่นอนครับ
ชิ้นงาน
ผมตั้งใจจะให้เดินชมครับ เดินวนชมนะฮะ แต่ขณะเดียวกันก็คือ ถ้าไม่มีลมไม่มีฝนอะไร ก็สามารถเดินเข้าไปได้ เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือเวลามีกระแสลมฝนแรงๆอะไรเงี้ยไม่อยากให้เข้าไป เพราะมันมีโอกาสที่จะมีเศษวัสดุ นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่กลางแจ้งนะครับ แต่การชมที่ดีที่สุดก็คือเดินรอบ ชิ้นงานมากกว่า
อาจารย์คะ
ครับผม
อย่างข้างบนอันเนี้ยดอกบัวอะไรเนี้ยหนูเข้าใจว่ามันเป็นพระพุทธศาสนาหรืออะไรเงี้ยแล้วพวกไม้ที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นอะไรเนี้ย
ครับ อันนี้เลยครับ ผมว่าธรรมชาติรับใช้สังคม ก็คือการสร้างบ้านแปลงเรือน เศษไม้พวกนี้ก็คือเกิดจากการ เราใช้ประโยชน์ท่อนใหญ่ของเขาหมด เหลือเศษสุดท้ายของของท่อนไม้ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราอยากให้ตระหนักรู้ว่า เศษสุดท้ายของท่อนไม้ยังมีคุณค่าในความงามของมัน อันนี้เหมือนกันก็เป็นการพลิกฟื้นชีวิตเขาอีกรอบหนึ่งครับ ใช่ไหมครับ ในเมื่อเขาเขาสิ้นอายุขัยเขาละ มาถึงตอนนี้เขาก็พลิกฟื้นชีวิตมาอีกรอบด้วยงานศิลปะครับ
แล้วอันนี้จะอยู่ไป ตลอดเลย
ผมตั้งคิดว่าในอายุขัยเขาน่าอยู่ประมาณเป็นกึ่งถาวรมากกว่าอาจจะสามปี ครับ เป็นต้นกระบกครับ ภาษาเหนือต้นมะมื่นนะฮะมีผลแล้วก็เป็นไม้ ขนาดใหญ่ อายุยืนตัวนี้ประมาณสองร้อยปีครับ อายุ
แล้วไม่ไม่ถือว่าทำลาย
ตรงนี้ไม่ทำลายเลยครับ เพราะว่าในอายุไขเขาเนี่ยเขาเขาตายเองนะครับ ยืนต้นตายเราไม่ได้มาตัดมานะครับ
ไอ้ที่เห็นสีต้นนี้ใช่ไหมคะ
เป็นต้น
ครับผม ยืนต้นตายครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอันนี้สิ่งที่เขาตายไปแล้ว ตอนนี้เขาเกิดใหม่นะครับ ด้วยงานศิลปะ เราไม่ได้มาตัดจากป่ามาเลยครับ
ต้นกระบก
กระบอกครับ
และตรงกองไม้นี่มีส่วน
กองไม้นี่มีส่วนร่วมแน่นอนก็คือเป็นกิ่งไม้สักที่เขาขยายถนนตรงทางเข้าตรงไร่เชิญตะวันนะครับ เป็นต้นไม้ในป่าปลูกก็คือมี คนมาถวายให้ไร่เชิญตะวันนะครับ
Thailand Biennale เชียงราย งานศิลปะร่วมสมัยระดับโลกในประเทศไทย ด้วยผลงานร่วมแสดงของศิลปินไทยและศิลปินระดับโลกจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดโลกการตื่นรู้แห่งศิลปะอย่างไร้พรมแดน Thailand Biennale เชียงราย